แม่นละบาแม่นละพอแห้งเจ็บใจน้ำแฟนต้องมีตีเฉือนเลี้ยวเห็นดวงเดือนสะเทือนเด
ชะ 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 เฮิดเฮิด
เจ็บใจ
เจ็บใจเด้ ชะ เฮิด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  เอาสาวศรีสะเกษ ชะ กับไทยอุดรเบิง เฮ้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 เอาโยกจังหวะขึ้นแน่จักหน่อยนะคะสำหรับผลงานเพลงนี้นะคะเห็นเดือนสะเทือนใจวสันว่าผลงานเพลงเก่าๆนะคะย้อนยุคจักหน่อยให้เขากับยุคกับสมัยให้เขากับชุดแน่จักหน่อยนะคะมีคนขอเข้ามาด้วยเออเหมือนรู้จักเลยรอรักริมฝั่งโขงนะคะแสดงว่าน้องๆนี่เอฟไปได้นี่แมนบอนะคะโอ้ยนะคะเอาว่ากันไปนะคะสำหรับงานเพลงเก่าๆให้เข้ากับตรีมชุดนี้หน่อยนะคะไม่รู้ว่าแม่จะใจจะจัดชุดไหนมานะคะทุกคนนะคะน้ำคนเดิมเกี่ยวข้าวดอรอแฟนด้วยอยากฟังลำเรื่องของเสียงอีสานเก่าๆสมัยประธานในอัดซี่ดีเด้เนาะบุญเข้าบาทผีบังตาเทวดาบังใจว่าสั่นว่าโอ้ยวิก็อยากเบิ่งคือกันจ้ะอันสมัยนั้นเนาะ มันมีสมุดก่อนล่ำเล่มหนึ่งคล้ายๆนี่แหละ แล้วอ่าวิเอาว่างไว้ออฟฟิศจังได้สมุดก่อนล่ำนั่นน่ะเสียบุญเข้าบาทเรื่องบุญเข้าบาทซ้ำกำลังพิมพ์ใส่คอมไว้เครื่องเรื่องเอาพี่น้องอ่านซื่อๆก็ยังม่วนก็ยังว่าพี่น้องปาดเล่มนั่นหายบ่รู้ว่าหายไปไสตอนนี้วิเก็บเรื่องห้อยปานดำไว้ค่ะทุกคนค่ะนะคะพี่น้องอาจจะเห็นแค่ว่าตอนอ่าวิสมัยสมัยนั้นเออผ่านมาจากบ่จากกี่ปี แสดงกับอ่าพี่ลูกแพรอุไรพรตอนที่อ่าจันสีเหยียบเหยียบตีนหลวงปู่นั่นแหละพี่น้องอันนั้นคือยังไม่จบนะคะทุกคนยังไม่จบนะคะเออมันยังไม่ต่อไปอีกพี่น้องคะยังไม่ต่อตอนที่อ่าจันสีนะคะได้มาอยู่น้ำกันกับอ้ายบุญสู้อีกแล้วอ่าปานดำเนี่ยก็ไม่ได้สมหวังกับความรักนะคะมาสมหวังตอนท้ายๆพุ่นน่ะตอนจันสีไปบวชเออพี่น้องจันสีไปบวชกับพอมันยังมีภาคจบไปอีกอ่ะทุกคนแต่ว่าสมมติเล่มนั่นนะอยู่กับวิแต่วิอ่ะมีแนวคิดว่าวิอยากจะทำถ้ามีเงินเนาะเอาบอกก็บอกซาแต่คันมีเงินสิสิเฮ็ดละครสิเฮ็ดหนังเรื่องนี้ออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเลยอันนี้คิดซื่อๆดอกพี่น้องบ่ทันมีเงินแต่ว่าก็พยายามบอกแม่อยู่ว่าเออ เออถือเลขก่อนแต่ว่าบ่ซื้อจักเที่ยนี่ละติละห <laughs> เออนะแต่ว่าพี่วิเบิ้งแล้วคือแบบ คืออ่านแล้วยังรู้สึกชอบเลยสำหรับลำเลืองฮอยปานดำมันบ่ได้จบซ้ำที่พี่น้องเห็นได้พี่น้องมันยังมียาวต่อไปอีกนะคะซึ่งแม่เราบอกว่าอ่าไม่ได้ทำต่อบ่ได้แสดงต่อเพราะว่าเวลามันจำกัดประสันว่าอาจจะมีฮอยปานดำภาคสามก็ได้พี่น้องจ๋านะเออคันมีเงินสะก่อนก็ยังนะคะอ่ะเขามาเขามาแม่นะคะมาซอยกันค้ากันขายเฮามื้อนี้นะคะเออมื้อนี้เฮาบ่ทันได้ได้เงินอยู่บ่ทันได้เงินเข้าบ้านอยู่เด้มื้อนี้นั่น
เจ้าได้สุดมาใส่สุดผู้ใดก็วี
เออ เอาก็ยังว่าสุดแม่เย็นนี่ล่ะประมาณสุดแม่เย็นสมัยบ่แม่นเป็นสุดแม่สมัยนั้นเด้
เว้าไป สุดข่อยนี่แล้ว
แม่นบ่
เออ
เอา
ปาดแอวข่อยซ้ำนี่ติตะกี้เอออีหลีค่ะทุกคนค่ะอีหลีอีหลี
อีหลีบ่ทุกคน ทุกคนแสดงมาใส่สุดแม่ได้นี่พี่น้องนะคะเอ
ค่ะปาด
อ
สุดคันแม่นไปหาแม่เย็นกสิแม่นข่อยนุ่งแล้วกสิไปหาเพิ่นอันนี้ละเอวข่อยตะกี้
เออเอวอันนี้เอวเอวเอวยี่สิบสี่นะคะทุกคน
แมน ค่ะมาไกลแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
ปาดมาไกลแล้ว
สามสิบสองค่ะข่อย <laughs> เออ
อ่า
ก็กอดอุ่นดีเดวิคนคนอุดมสมบูรณ์คนอวบอ่ะ
ค่ะ แมนกันธรรมดานะคะ
ค่ะน้อยหลายๆจังสิมันก็เฮ็ดให้เหี่ยวให้แห้ง
แมน
ค่ะ
ธรรมดาวิไก่บ่อยากบ่อยากจอยค่ะทุกคนอยากอยากอ้วนอยู่แต่มันมันบ่อ้วนค่ะพี่น้องนะคะ
อืม ค่ะ อันนี้หุ่นหุ่นนี่ลอกไว้แล้ว
หอกล็อกแล้วก็บ่ขึ้นอีกแล้ว
บ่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 ให้ไปให้มาทางใดค่ะ
<laughs> นะคะอ่ะสวัสดีพี่น้องทั้งสองร้อยห้าสิบท่านด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะมีตั้งแต่ผู้ถามหาพีวี
อ่า จ้า
ค่ะเมื่อวานนี่โจกตากัน
บ่
อ่ากับยายโนกับซุ่งแมกหางเครื่องในตำนาน
จ้า อ่า
โจกตากันขอก็หัวเบิดขึ้นคือกันเพลงใดฟอนใดเบิดนี่ล่ะ
อ่า
เออแก้วแก้วแก้วกันยังว่าเอกลักษณ์เพิ่น
แก้วแก้วแก้ว ค่ะ
ค่ะ
กับพ่อได้ได้หัวเนี่ยพี่น้อง
พ่อได้หัวพ่อได้มีสีสันพ่อได้มีหมู่เว้าวันต่อไป
จ้ะ
ค่ะ
อ่ะช่วงนี้แม่จ๋าฝากน้ำแนกันแล้วกันนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์บ้านตองห้าอ่าสำหรับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเฮาก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะนะคะใครสนใจนะคะก็ทักแชทเข้ามาได้นะคะอันนี้เป็นในส่วนของปลาร่านะคะเจลบองค่ะทุกคนค่ะเจลบองนะคะทุกคนราคาสามกระปุกนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ
ค่ะ ค่ะเจียวบองเจียวบองค่ะ เจียวบอง ร้อย ค่ะพร้อมทรงค่ะพี่น้องค่ะ
นะคะพร้อมส่งมีทั้งสุกมีทั้งดิบค่ะทุกคนจ๋านะคะใครสนใจก็ทักแชทบอกพี่วีได้เลยเด้อนะคะ
ค่ะ
ผู้ใดอยากได้หอมนะคะหอมนะคะกระจุกนะคะหนึ่งกิโล
กระจุกละ
คัดไซส์ด้วยค่ะทุกคนมีตั้งแต่อันหัวใหญ่ๆนะคะ
ค่ะ หัวใหญ่ใหญ่ค่ะหัวใหญ่
อันนี้เป็นอ่าหอมแดงมาจากศรีสะเกษบ้านคุณแม่นงหน่อยอุไรพร
ๆจากอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
อ่าดงหอมค่ะพี่น้องค่ะขึ้นชื่อคำว่าหอมกระเทียมดี
อืม
นะคะทางศรีสะเกษนะคะก็คือยางชุมน้อยอันนี้คือคัดไซส์มานะคะทุกคนจริงๆเอามาเยอะมากแต่อันนี้ก็คือมาตั้งโชว์ทุกคนเฉยๆนะคะ
ค่ะ
เออเป็นไซส์ใหญ่ทุกคนใส่ใหญ่นะคะหัวใหญ่คัดไซส์แล้วด้วยหนึ่งกิโลค่ะหนึ่งกิโลเจ็ดสิบบาทค่ะทุกคนนะคะ
ค่ะกระจุกหนึ่งกระจุกหนึ่งค่ะ
กระจุกหนึ่งนะคะอ่าเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีในส่วนของปลาร้าแซ่บปลาร้านัวคู่คั่วเสียงอีสานค่ะพี่น้องคะเออนะคะเป็นปลาร้าปรุงสุกนะคะปลาร้าปรุงสุกพร้อมปรุงแล้วนะคะปอมอ่ารับประทานได้เลยนะคะทุกคนค่ะนะคะสามขวดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะ
ค่ะ
และใครนะคะอยากจะเก็บไว้ให้ไปฝากพี่ฝากน้องฝากญาติหรือว่าเอาไว้กินโดนๆนะคะ
ค่ะ
ก็หนึ่งโหลนะคะมีสิบสองขวดค่ะ ราคาสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเช่นเดียวกันค่ะ
หนึ่งลังค่ะหนึ่งลังค่ะพี่น้องค่ะ
หนึ่งลังนะคะ อ่าบ่ทันได้อันอันถึงขนาดนั้นนะคะก็ตำกินก็ให้พ่อให้แม่ตำให้กินอยู่ <laughs> เนี่ยอาพงมาจอบอยู่ตอนนี้อาพงบอกว่าสุพิตาช่วยบอกวิธีล็อกหุ่นแม่ใหญ่นกหน่อยจ้าว่าสั่นว่า
ค่ะ กำลังเริ่มต้นว่าสิพยายามอยู่ค่ะพี่วีค่ะพยายามมาหลายรอบแล้วสัญญากับลุงพงษ์
อ่า เออ อ่า
แต่ก็ไม่สำเร็จอ่ะ
จ้า
ก็ พอพอโควิดออกไปแม่นบอลด
ค่ะ
หุ่นนี่ก็ลดลงมาคือกันเด้คือได้ทำงานไง
ค่ะ ค่ะ
โควิดกลับเข้ามาปั๊บก็อยู่บ้านหยุดเชื้อ
ค่ะ
เพื่อเพื่อกินอีกจังสิไหมเพื่อกิน
เพื่อกิน แม้แล้วมีหมูกินขนาดพ่อแล้วกินตั้งแต่ข้าวต้มเนาะอันนี้กินแซ่บกินนัวกินอ่างผัวว่าสันพี่น้องเอ้ย
ค่ะ เออ โอ้ อย่าว่าอย่าว่ากินด่างผัว
ฮะ
ไปหาหมอมือนี้หมอนัดน้ำหนักเพิ่นก็ขึ้น
ว่า ว่า
<laughs> น้ำหนักคุณพ่อก็ขึ้น
เอากระทำ
คุณหมอบอกว่าเอาคุมน้ำหนักนะคะคุณพ่อ
ค่ะค่ะ
ค่ะอย่าให้ขึ้นเกินกว่านี้ค่ะ
อ๋อ
อ่ะแล้วก็ พ่อใหญ่หลอดก็เลยว่าแม่นคือจะว่าละเมียผมพากินครับพะนะ <laughs> ค่ะ
เออ อ่าเมียกินอ่างค่ะทุกคนนะคะก็ ต้องควบคุมในเรื่องของน้ำตาลด้วยจ้ะอ่ะวรวุฒิบอกว่า
ค่ะ
แม่นกเล่าตอนพี่วิเห็นพี่วิเทื่อแรกให้ฟังแน่ครับอ๋อ
ไปเห็นกันอยู่ใส่ละวิ <laughs> ฮะ
หูหูแต่ว่า
เออ
ล่ำลองลองอยู่บ้านนั่นแหละแล้วก็มีพี่ฝ้ายแล้วก็พระครู่สำเนียงเพิ่นไปหาแค่นั้น
อ่า ค่ะค่ะ
นะคะอันนี้บ่รู้ว่าแม่
อ๋อ
ไปจังไดมาจังไดจังไดไปพ้อหรือจังไดไม่รู้นะคะ
หลวงพ่อนี่แหละค่ะหลวงพ่ออ่าพระครูสำเนียงเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นมาบอกให้ฟังว่านางว่าซั่น ข่อยเห็นเด็กน้อยผู้หนึงแหมเพิ่น ไปร้องสารพันไปร้องสารพัน
แม่น จ้ะ
ไอ้ปอยฝ้ายนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของ
ของหลวงพ่อ
หลวงพ่อพอสำเนียงเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ ละ นางวินี่ก็เป็นลูกศิษย์ของพระ
ลูกลูกพระ
ลูกพระ
ค่ะส่วนมากจะเป็นลูกพระหลายนะคะ
ลูกลูกพระ เป็นลูกพระ ลูกลูกพระได้ก็ล่ะ
อ่าพระอาจารย์ชาลีค่ะ
อาจารย์ พระอาจารย์ชาลีบ้านโซคูนบ้านโซคูนบ่ท่านได้มีเวลาไปล่ำบ้านโซคูน
ค่ะ
<laughs> น้องวิ
เคยไปแล้วเคยไปปีนึงแล้ว
ฮะ เออมันโดนแล้วเนาะ
มันโดนแล้วตั้งแต่วิอ่ามาอยู่ช่วงประมาณอายุสิบหกปีนะประมาณ
ค่ะ เออยึกสองสองเที่ยแล้วหลวงพ่อเฮาก็ได้ค่ะติดโควิดทั้งสองที
ค่ะ ค่ะ ติดโควิดทั้งสองปีนะคะ
<laughs> ค่ะ ไปพ้อกันไปพ้อกันก็คือน้ำหาหั่นล่ะเพิ่นว่านั่งนั่งหน่อยๆซื้อวิเออ
ค่ะ
เพิ่นเป็น อยู่ในทีม ของร้องสารพันไปร้องสารพันไปประกวดบ่
สารพัน
หรือจั่งใด
แม่นค่ะส่วนมากทางทางบ้านโสคูนนะคะบ้านโสคูนทางห้วยเกิงนะคะเพิ่นสิมักสารพันมักมักผ้าเด็กน้อยแล้วก็มีทีมแม่บ้านที่เป็น
อืม ค่ะ
รองสารพันนะคะไปประกวดหันประกวดนี่
แล้วก็สอนให้ลูกให้หลานตกทอดมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานคือกันกับหมอลำ
แม่นค่ะ แม่น ค่ะ
คือกันกับแม่นกเป็นหมอลำแล้วสอนให้ลูกให้หลานน้องวินี่ก็คือกัน
จ้ะ
ค่ะพ่อแม่เพิ่นก็ถ่ายทอดให้ร้องสารพันไปนำงานวัด
ค่ะ
แม่แม่นกกับพ่อใหญ่หลอดไปค่ะไปเบิงไปเบิงโตนี่ล่ะมันคือส่งว่าเพิ่นย่องวัดเสียงดีคักแท้อีนางน้อยๆนี่ว่าซั่น
จ้ะ
ค่ะปะน้อยคักน้อยแน่ ไปไปพ้อกันละเอามาเลยบ่วิ
ไปพ้อกันแล้ว
เฮ็ดจังใด
เอามาเลยแล้ว
ได้กลางคืนเนาะ
อ่าประมาณ หาหาโมงแลง
บ่
จ้ะหนูน่ะไปลี่ได้แม่แม่ฮู้จักบ่ว่าหนูอะไปลี่
บ่บ่บ่ฮู้จักว่าไปลี
หนูบ่หนูบ่อยากมาเลย
อืม
ตอนนั้นคือตอนแรกที่ตัดสินใจไปพระครูสำเนียงกับไอ้ฝ่ายไปเว้าเอาซื่อๆกับบ่รู้นะว่าเป็นนกน้อยอุไรพรผู้ใดนกน้อยอุไรพรบ่รู้จักฮู้จักตั้งแต่ฮั่นนี่อันสีสานกับอันแม่พุ่มพวงบ่รู้จักนกน้อยว่าซั่นเอ้าเจ้าบ่ฮู้จักซั่นบ่บ่รู้จักจ้าเออไปไปเบิ่งไปไปเบิ่งว่าอันหมอลำเพิ่นเป็นจังไดจ้าสิไปเบิ่งหมอหมอลำดูหลายก็คือไปนำพ่อนำแม่แต่บ่ได้เบิ่งหมอลำจักเที่ย
เออ อืม เออ ทางบ่ฮู้จัก
บ่รู้จักไปบัดนี้
ค่ะ
เพิ่นไปเว้าเอากะจ้าจ้าซื่อๆนำเพิ่นซื่อๆฮอดมื้อสิแม่สิมารับเอา แนวบ่เคยออกจากอกพ่อแม่จักเที่ยบ่ได้หนีออกจากพ่อแม่จักเที่ย
น้อยๆเนาะ คิดเอาว่าตอนนั้นสิน้อยส่ำใดตอนนี้ก็น้อยส่ำนี้ค่ะ
จ้าแฮงน้อย จ้าตอนนั้นก็เลยแบบว่าความรู้สึกบ่อยากมาบ่อยากถิ่มพ่อถิ่มแม่บ่อยากมาแฮงบ่อยากมาแฮงให้ไปลี่
อืมบ่อยากจากอ้อมอกพ่อแม
แม่น่ ไปลี่อยู่ท้ายรถกระบะจอดอยู่หน้าบ้านไปลี่เขาเจ้าก็นำหาว่าซั่น
ค่ะ
แล้วก็ไห้ไห้อย่างเดียว
บ่ได้หมายความว่าน้องวิที่อยากล่าฝันแต่ว่าแม่นกน้อยนี่อยากหาหาดาวปั้นดินให้เป็นดาว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะตอนนั้นไอ้ปอยฝ่ายได้มาอยู่ก่อน
จ้า
ได้มาอยู่ก่อนแล้วกับหลวงพ่อสำเนียงเฮานี่เพิ่นก็เลยว่านางอีนางนี่น้อยนั่นเพิ่นเป็นลูกศิษย์พระคือกันตัวสิคูณอยู่ได้คันลูกพระว่าซั่นไปเว้าไปฮับเอานางมา
จ้า อืม
มาเลี้ยงมาปั้นเอาแน่มาสอนเอาแน่ว่าซั่น
ค่ะ
ค่ะในมือนั้นก็ก็คิดว่าแม่นได้น้องวิมาเลยนั่นล่ะค่ะ อ่ะขึ้นรถมา ให้ ให้ให้ส้มอกแม่นกน้อยเนี่ยสั่นบอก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 อยู่ พ่อใหญ่หลอดกันเลยว่าเฮ้ยว่าซั่นคือเป็นตาบาปแท้แม่ว่าซั่นยายนกเจ้าคือเฮ็ดเป็นตาบาปแท้เจ้าเคยเห็นบ่ลูกเลี้ยงมันสิพากพ่อพากแม่เจ้าเฮ็ดแนวเนี่ยเจ้าบาปได้นี่ว่าซั่นเอาไปขึ้นส่งพ่อแม่เขาว่าซั่น
ฮะ ค่ะ อ่า
อันบัดนี้ แม่เนี่ยก็เลยว่า เอาน้อยๆจังซี่ล่ะไปเลี้ยง
จ้ะ
มันจังคูน
อืม
เออมันจังคูนก็ บ่บ่บ่คือซ้ำว่าเข้ามาเพิ่นมีลูกเพิ่นสิห่วงลูกเพิ่นส่ำใด
ค่ะ
แต่ฮู้แต่ว่ามีความรู้สึกดีๆว่าอยากมอบให้
จ้ะ
อยากมอบให้แล้วก็เว้ากับพ่อใหญ่หลอดว่าบ่ข่อยบ่คืนข่อยสิเอาไปเลี้ยงเอา
จ้ะ
เออข่อยสิเอาไปปั้นเอา อ่านี่น้อยจังซี่ละเลี้ยงแล้วก็เวลาที่สิสิสิฝึกสิฝนสิปั้นนี่ยังอีกดน
ค่ะ
เพิ่นต้องได้เป็นดาว
จ้ะ
อันอันนี้แม่สัญญากับพ่อใหญ่หลอด บัดนี้ก็พ่อนางวีมาอยู่นำแม่นบ่ล่ะ สินตรงนึงนี่เฮ็ดกระโปรงได้
สามตรง
สามตรงเฮ็ดกระโปรงได้สามกระโปรงค่ะพี่น้องสินเนี่ยเพิ่นน้อยแห้งหลายแม่แม่นกนี่หยิบให้
ค่ะ
เอายางยืดใส่สอยมือสอยมือให้นุ่งอันนี้เว้าเรื่องที่มาของเพิ่น
แม่น
พ่อได้เข้าไปห้องอัดบัดนี้ไปอัดเพลงครูไอ้โกตี
แม่น
เออ ปาดสัวสิมาหอดบ้านใส่เสียงแล้วแล้วมาหอดอุดร ผิดกันกับผัวมาสุดทาง <laughs> ข่อย เฮ็ดได้ซ้ำนี่บ่เป็นหยังจังบ่ขนฝนเอามันคักมันแดกว่านี้ว่าซั่นคือว่าผู้แม่นี่เฮ็ดเบิดแล้ว
จ้ะ
แต่สิ่งที่หนูบ่มีประสบการณ์ค่ะ
บ่เคยเข้าห้องอัด
ก็บ่เข้าใจใช่ก็บ่เข้าใจ
ค่ะ
โอ้ยตั้งแต่ข่อยไปคันว่าเพิ่นยืนร้องเพลงอยู่อยู่ในห้องอัดเอาเก้าอี้จังซี่ล่ะให้เพิ่นง่อยจังถึงไม่
จ้ะ
เออ
เพลงแรกที่อัดก็คือผลงานเพลงตีจ๋าที่วิร้องไปนั่นล่ะพี่น้อง
ค่ะ
ตีจ๋าตีจังไดก็บ่ถูกตีจ๋าตีจังไดก็บ่ถูกใจไห้
อืม น้อยแห้งหลาย
ไห้คักพี่น้องไห้
เออผู้นี้เขาไปหาเฮาแล้วก็ซับกอก
<laughs>
<laughs> ปึ๊กไอ้มันเหรอ เออผู้นี้เป็นผู้ให้กระทั่งตีจาตีจาอยู่
เออ มันบ่เข้าใจไงพี่น้องบ่เข้าใจอีหลีเด้ว่าเอ๊ะมันต้องว่าจังไดตีจังไดก็บ่ถูกจักเที่ยจังซี่นะพี่น้อง
ค่ะ บ่ บ่เข้าใจ คือคือไม่ต้องสอนไงเจ้าอ่ะบ่ต้องสอนเจ้าขึ้นมากะตี
จ้ะ
จ้า เอามาตีดี อายุจังสั้นล่ะปากก็บ่อ่านแหม่
จ้ะ
เออคือกันละกับอันยามนี่ยินสลาตันตองอันแม่วี
แม่น
กว่าเจ้าสิมาซุมื้อนี่เปิดปากเปิดปอดคือหยัง
ค่ะ
นี่เพราะว่าหยังเฮามีประสบการณ์แล้ว
ค่ะ
แต่กี้สอนจังได๋ก็บ่ฮู้ดอก
คือเราไม่เข้าใจสมัยนั้นบ่เข้าใจอีหลีคำว่าขี้คือกันเด้พี่น้องขี้คืออะไรจังซี่นะก็คือขนาดแม่เย็นยังบ่ฮู้จักเลยว่าขี้คือหยังตอนนั้น
ค่ะ บ่เข้าใจแม่น เออ
เออเวลาร้องเพลงสมัยตะกี้ที่หนูมาอยู่เสียงอีสานใหม่ๆจำได้เลยว่าฮ้องเพลงอันชายในฝันเพราะว่าตอนอยู่วัดน่ะก็ร้องเพลงชายในฝันมาอยู่นี่ก็มาร้องเพลงชายในฝัน
อืม
พ่อเยอะนั่นเที่ยวตีกลองใส่
ก็ลองใส่ในฝันนั่นล่ะให้ยายนกฟัง
แม่น พ่อเยอะน่ะตีกลองใส่เอาเอามันแม่เอามันเอามันเข้าห้องเข้าห้องทำไมขี้คืออีหยัง
<laughs> จาดจาดเพิ่นเอิ้นว่าจาด
เออ จ้ะ
หมายความว่าอ่าผู้ตีกลองนี่เนาะ
จ้ะ
คันคันนั่งบีนี่ร้องแล้วก็หลุดขี้ไป
แม่น
ออกจากขี้เพิ่นสิตีกลองมาลงเชิงช่างมาลงเชิงช่างหมายความว่าหยังหมายความว่าคันพ่อตีกลองแน่นี่เป็นพ่อจาดเด้อ
จ้ะ จ้ะ
ให้โตฮู้ว่าโตน่ะบ่เข้าขี้
แม่น
ให้โตใส่สติแล้วกลับมาเข้าขี้ สิเว้าหยัง
ฮะ
<laughs> เพิ่นจาดแม่ยายเย็นมื้อนึง <laughs> บ่ยายเยอะเออจาดเมียเพิ่นเนาะ
เออ จ้ะ
คันโอ้ยข่อยก็งึดคือกันเด้ หาลังคืนนี่เพิ่นร้องเพลงฮ้องออกจากคีย์นี่จนจบข่อยงึดแฮง
แฮงเติ้นขึ้นไปเรื่อย
เออเติ้นไปเติ้นไปบัดนี้
อ่า
ผู้ผู้ผัวนี่ก็เลยตีกลองจาดมันเถอะเพิ่นเพิ่นสันเพิ่นบอกกันไว้แล้วส่งซิกกันไว้แล้ว
จ้ะ
คือเป็นเหมือนรหัสนั่นแหละ
ค่ะ เหมือนรหัส
คันคันข่อยส่งซิกเนี่ยคันข่อยตีกลองมาลงช่องช่างนี่ แสดงว่าเจ้าออกจากคีย์เด้อว่าซั่นเด้
จ้ะ จ้ะ
อันนี้บ่ได้เว้าเรื่องเจ้าได้เว้าเรื่องแม่เย็นเด้บัดนี้
ค่ะค่ะ
ค่ะเว้าเรื่องนางจันสีเท่าเยอะในจาดกองใส่ นางงวกหน้ามาเลย <laughs> มึงตีจาดหาพ่อหาแม่มึงบ่ก็ยังว่ากูฟังคีย์บ่ออก <laughs> เนี่ย
อันนี้เพิ่นบอกกับผัวเพิ่น
เออเว้าหน้าฮ้านเว้าหน้าฮ้านเลยเด้
เออ จ้ะ
ค่ะอันหมายความว่า หาลังเทื่อคนหลาย
ค่ะ
ตื่น
แฮงตื่นแฮงเตือนไป
ตื่นแม่นตื่นไป
พี่น้องบ่แม่นจั่งซั้นแฮงฟังฟังเท่าใดมันก็แฮงแปรไปเรื่อยมันมันเหมือนมันมันมันก็เอ้าร้องไปก็คือจั่งถูกอยู่แต่ว่ามันก็เตือนไปเรื่อยจั่งซี้นะพี่น้อง
ค่ะ บางบางสถานที่คือ
มันมันฟังยาก
ตั้งเวทีแล้วแล้วก็เป็นเป็นศาลา
ค่ะ
เป็นโบสถ์เป็นวิหารอย่างเงี้ย
อ่า เสียงมันก้อง
แม่นพ่อระบบเสียงไปกระทบปั๊บก็จะสะท้อนกลับมา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเหตุให้ฟังฟังบ่ออก
จ้ะ
ค่ะ แฟนเพลง เอฟ ซี ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าเอ้ย เป็นศิลปินปานนั้นมันแม่นอยู่บ่ฟังฟังเสียงดนตรีฟังคีย์บ่ออกอันนี้แม่นเพราะว่าเสียงที่สะท้อน กลับมาหาเจ้าของนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยเป็นไล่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 กันฟังบ่ออก
แม่น
ค่ะสิเว้าอีหยังตั้งแต่ว่านั่งวิบ่ฮู้จักแม่นกน้อยฮู้จักตั้งแต่แม่พุ่มพวงกับ
ค่ะ แม่น
ท่านท่านนี่สีอีสานเนาะนาง
แม่นจ้ะ
ค่ะเท่าโกตีนี่ก็บ่ฮู้ข่อย
แม่น
ณพ่อสอทีโกตีเพิ่นสิได้เข้าสู่วงการเพิ่นก็เป็นเด็กน้อยคือกัน
จ้ะ
ทุกคนบ่ว่าสิเป็นอ่า คุณกรุงศรีวิไล เอ็ดดีพีน่าฮักในในทีมตลกเพิ่นนี่แหละหลายๆคน
ค่ะ ค่ะ
หลักเฮาก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่พิมพาวาจาศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ค่ะในงานวันวันคล้ายวันเกิดแสดงมุทิตาจิตต่อหลวงปู่ก็ได้ไปแสดงค่ะไปแสดงคือจังลูกศิษย์ลูกหานี่ไปร่วมโตกัน
จ้ะ จ้ะ
ค่ะน้อง
คือได้ยินข่าวว่าอันอันเห็นอ้ายแล้วบอกไอ้โกะแล้วบอกว่า รอบหนึ่งว่าสิมาอยู่กับแม่ว่าซั่น
ค่ะ
อ่า
หลวงปู่นี่แหละฝากเพิ่นเป็นเด็กน้อยเพิ่นเป็นเด็กน้อยเพิ่นร้องลิเก
จัง จ้ะ
ค่ะ
อืม
หลวงปู่ก็เลยถามว่า ทุกคนก็ไปกราบไปกราบหลวงปู่แล้วก็สิขึ้นแสดง
ค่ะ
ค่ะมี มีเวทีกลางอย่างเงี้ย
จ้ะ
ที่ศิลปินลูกศิษย์ไป ไปแสดง ค่ะแสดงพลังแสดงความกตัญญู
จ้ะ
มุทิตาจิตต่อหลวงปู่พิมพา
จ้ะ
หลวงปู่ก็เลยว่าไอ้ไอ้โก้ว่าซั่นเอ้าปู่สิให้เลือก ระหว่างวงเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรนี่กับเอ็ดดี้ผีน่ารักนะเจ้าสิอยู่กับไผ
จ้ะ
นางกะ ตอบมาเลยว่าหนูสิอยู่นำพีเอสครับเพราะว่าแม่นกน้อยบ่ดัง <laughs> เอาอีหลีมันบ่ฮู้ตั้งแต่น้องวิก็บ่ฮู้แล้วเฮาขึ้นไปภาคเหนือไง
อีหลี จ้ะ ค่ะเป็นเป็นเป็นทางภาคเหนือแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะณตอนนั้นก็คือเสียงอีสานของเฮากะก็ไต่ไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันกับชีวิตการต่อสู้
ก็ดังในภาคพื้นของอีสานเรานะคะ
ค่ะค่ะ
อันแต่ว่าไปทางเหนือเพิ่นก็สิฮู้จักอีกแบบนึง
แมนในในทีมตลกตลกของภาคกลางอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นวิถีที่แม่ก็ว่าเพิ่นตัดสินใจถูกเด้
ค่ะ
พี่พี่โกติเนี่ยเพราะว่าเพิ่นเป็นลิเกเพิ่นเว้าไทยค่ะโดยปฏิภาณไหวพริบของเพิ่น
จ้ะ ค่ะ
เพิ่นก็ต้องเล่นตลกอยู่กับทีมของ
ค่ะ
พี เอส ดี
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เห็นเพิ่นทดสอบกันล่องกัน ตอนที่หนูเด็กๆอ่ะพี่พี่โกติเด็กๆอ่ะเพิ่นโยนมุกใดมาปรับ
จ้ะ
นั่งสิแก้
ค่ะ
แก้มุกได้ทันทีเลย
ในทันที
ค่ะเพราะว่าอันนี้ก็คือสมองปัญญาแล้วก็ปฏิภาณไหวพริบของเพิ่นเนี่ย
พรสวรรค์ของเพิ่นพร้อมนะคะ
แมนไบรท์มากค่ะ
ค่ะ
จนมาฮอดซุมื้อนี้ก็จึงไม่เป็นเรื่องแปลกเลยที่ โกติ เพิ่นยืนอยู่จุดๆนั้นค่ะ
ค่ะ
น้องวีเองบัดที่นี่ก็ มีช่วงนึงเนาะไปไปไปได้น้ำกลนกันกับไอโก
ค่ะ
เพชรอัลบั้มคู่กัน
แมน
ค่ะแม่นกน้อยนี่ก็โอ้ยหิวเกือบแล่นน้ำกลนลูก <laughs> แฟนเพลงพี่โกเพิ่นดังแห้งแม่นบ่
เพิ่นดังเพิ่นดัง
เพิ่นดังแห้ง
ค่ะเพิ่นดังแฮง
ค่ะ เอฟ ซี แฟนเพลงนี่ก็แล่นแล่นมาต่ำมาซ่อนญาติญาติกันถ่ายรูปอย่าเข้าใกล้ศิลปิน
แมน
ค่ะน้องวิกับแม่นี่ก็เป็นปินปินอยู่ <laughs> เป็นปินปินบ่ได้ว่าดังเด้แต่ทุกคนก็คือลุมมาลุมพี่โกติเฮาเอ่งก็อยู่ในในในจุดนั้นบรรยากาศนั้นค่ะได้ได้ดูแลลูกอยู่ช่วงนึง
ค่ะ ใช จ้ะ ค่ะได้ติดซอยหอยตามกันไปนะคะพี่น้องคะวิก็ได้อานิสงส์จากอ้ายเพิ่นคือกันแต่ว่าตอนนั้นอ้ายเพิ่นผัดตัวน้อยก็วิได้ตอนนั้นนะเพิ่นก็เลยเป็นคือจังเป็นเด็กเล่นน้ำกันเลย <laughs> แต่จริงๆแล้วเป็นรุ่นพี่นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าเป็นเรื่องเล่าโอ้ย
เป็นเรื่องเล่าเรื่องเล่าค่ะเรื่องเล่ามีอีกหลายยาวมากนะคะค่ะ
เรื่องเล่ามาอีกหลายอย่างโพดพี่น้องคะ นะคะมือละเล็กมือละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะฝากแฟนเพลงพี่ๆน้องๆของเฮาในในอีกหนึ่งกับการตีความนะคะซึ่งแม่นกน้อยเองได้ปักหมุดหมายเลขบัญชีไว้อยู่ตรงนี้ลูกบางคนบางบางเท่าบางนางนี่เพิ่นกะอ่าอยากได้โปสเตอร์ในตำนานอยากได้ปลาร้านัวคู่ครัวเสียงอีสานหรือว่าผลิตภัณฑ์ในครอบครัวเสียงอีสานของเฮานี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อเอาไว้สร้างผลิตภัณฑ์แล้วก็ได้โอนตังเข้ามาค่ะพี่น้อง
ค่ะ
คำว่าตีความนั่นก็คือหากตีความผิดกับผิดค่ะผู้ลางคนก็ตีความว่าเอ้ายายนกน้อยกับลูกๆเนี่ยปักหมุดหมายเลขบัญชีไว้เพื่อ สิให้พี่น้องโอนเงินให้เพื่อบริจาคเหรออันนี้ไม่ใช่นะคะที่รักอันนี้โบแมนค่ะตอนนี้เขามีผลิตภัณฑ์หลากหลายค่ะที่อ่าขึ้นหรือโพสต์หน้า เฟซหน้าเพจของเสียงอิสานของเฮานะคะ เพจเสียงอิสานนกน้อยอุไรพรหรือว่าช่องทาง YouTube
ค่ะ แม่นกน้อยนะคะ ปีกเหล็ก Official นะคะ นกน้อยปีกเหล็ก Official ค่ะ ทุกคนค่ะนะคะ
แล้วก็ช่องทางของวิวิ
วิวิสุพิตาค่ะ
วิวิดี
เป็นช่อง YouTube นะคะ
ค่ะ
ทุกคนค่ะนะคะ
นั่งตั้งขยับเพราะว่าก็อยากทำมาหากินเนาะตอนนี้ไปร้องเพลงข้างนอกนี่ก็ไปบ่ทันได้ได้ค่ะ
แมนค่ะ
ต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกันนั่นแหละค่ะพี่น้องจังสันทุกคนเองก็จังต้องทำมาหากินนะคะ
ค่ะ เบาเสียงมันหาย
อ่าส่งต่อส่งต่อให้พี่น้องเฮาได้นอนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ กดแชร์กดไลค์ช่องของแม่นกน้อยอุไรพรนะคะฮักแม่นกฮักน้องวีฮักทีมงานเสียงอิสาน ลูกจ๋าอย่าข้ามโฆษณานะ
ค่ะของพี่วิก็คือกันเด้อห้ามข้ามโฆษณาเด้อจ้า
<laughs> อย่าข้าม เออ อ่า อย่าข้ามโฆษณานะแม่รักหนูนะอ่ะนอนหลับฝันดีคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ สวัสดี่ค่ะ
ค่ะ